สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่กยิดารามายาฮอตนิวค่ะ
ค่ะ แล้วก็เชม mayahotnews ค่ะ ก็พบเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราก็ยังมีในเรื่องของเขาเรียกว่าข่าวสารเกี่ยวกับงานที่เราใกล้จะจัดถึงนี้แล้วนะคะนั่นก็คือ
เรียกว่างานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมกับงานประกาศผล
ค่ะ
MAYATV Award สองพันยี่สิบสาม หรืองานมายามหาชนที่หลายๆคนเรียกกันแบบนี้ เพราะอะไรเพราะว่ามหาชนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกคนสามารถส่งคะแนนให้กับคนที่คุณรักได้คะแนนทุกคะแนนโหวตค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นรางวัลให้กับศิลปินคนที่เรารักนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
งานจะจัดขึ้นนะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นั่นเองที่ ซี ดี ซี Crystal Design ค่ะ แล้วเจอกันนะ เล็กซี่กับชาเอมเนี่ยจะไปปรากฏตัวในงานด้วย
แน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะมาดูกันนะคะว่ามีศิลปินที่ท่านชื่นชอบเนี่ยมีท่านไหนบ้างที่ให้เราร่วมโหวตกันนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสได้ริมลองนะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือ ดี บี ไนน์ นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ควบรวมสารสกัดเป็นสมุนไพรถึง เก้า ชนิดเลย
อื
ใครที่เป็นเบาหวานนะ
ม
ความดันนะคะหรือจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คือต้องบอกว่าทานตัวนี้ได้
ค่ะ
เขาจะไปช่วยเสริมยิ่งใครไม่เป็นโรคประจำตัวนะแม่อันนี้ยิ่งทานยิ่งดีเลย
ค่ะ ให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงดียิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมควบคู่กับการออกกำลังกายและรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม ค่ะ ถูกต้อง
อีกหนึ่งตัวช่วยอีกหนึ่งอาหารเสริมดีๆค่ะคุณผู้ชมดี
ค่ะ
บี ไนน์ นั่นเองเราแถมด้วยนะในส่วนของกาแฟกระชายขาวและ
อืม ค่ะ
คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแถมทุกการสั่งซื้อและลดโปรโมชั่นทุกการสั่งซื้อเช่นกันซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสี่
ค่ะ โอ้โห
ซื้อสี่แถมแปด
แล้วแต่จะเลือกโปรไหนนะคะจะเป็นโปรเล็กๆไปลิ้มลองก่อนก็ถือว่าได้
อ่า ค่ะ
แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เบอร์อยู่ด้านล่างรีบกดโทรไปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จาก ดี บี ไนน์ นั่นเองค่ะ
ศูนย์สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะคุณผู้ชม ศูนย์สอง
อืม
หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วย แอดไลน์แอดเช่นกันที่
ค่ะ
แอดมายาไลท์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการโหวตของเราดีกว่า อย่างที่บอกไปนะคะว่าใกล้แล้วนะคะสำหรับงาน
ค่ะ
MAYATV Award ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เราก็จะจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ด้วยที่ให้อ่าเขาสำหรับแฟนคลับนะที่ชื่นชอบศิลปินที่ฉันรักเนี่ยนะคะก็คือโหวตเข้ามา
ค่ะ อืม
ทีนี้กติกาในการโหวตของคุณนะคะก็คือว่าให้โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ค่ะ เขาบอกว่า หนึ่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง รหัสในการโหวตก็คือใส่รหัสท่านที่ท่านชอบศิลปินท่านนั้นไป
ค่ะ อืม
จากนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะที่เบอร์ สี่ หก แปด เก้า เก้าแปดแปด นะคะหนึ่งโหวตมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนน เพราะฉะนั้นโหวตเยอะก็มีสิทธิ์เยอะที่จะช่วยร่วมรุ้นกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบโหวตครั้งหนึ่งประมาณหกบาท
อืม
แต่เราไม่จำกัดในการโหวตนะคะชอบรักมากขนาดไหนโหวตได้เยอะๆเลย
ค่ะ
ซึ่งสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้นั่นเองค่ะ
รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาในมือของเล็กซี่นะเป็นนิตยสาร mayatv นั่นเองซึ่ง
ค่ะ
mayatv ของเราค่ะก็มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงนะ
อ่า
รวมไปถึงค่ะหน้าปกนี้นะคุณผู้ชมนั่นคือน้องฟรีนกับน้องเบคนั่นเองค่ะซึ่งเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของคูปองสำหรับโหวตมายามหาชนด้วยเช่นกันนะคุณผู้ชมกฎกติกาการโหวตมีอยู่ในเล่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีรายชื่อศิลปินดาราคนที่คุณรักอยู่ในเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันรวมไปถึงรหัสก็อยู่ในนี้แล้วด้วยเช่นกันสามารถนะคุณผู้ชมซื้อนิตยสาร
ค่ะ ค่ะ อืม
mayatv ของเราได้
ค่ะ
และตัดชิ้นส่วนคูปองค่ะเป็นแบบนี้นะหนึ่งคูปองเท่ากับสองโหวตนั่นเองค่ะห้าคูปองเท่ากับสิบโหวตเท่ากับในหนึ่งเล่มเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้สิบโหวตเพราะมีห้าคูปองแล้วก็ตัดแล้วก็ส่งมาที่ที่อยู่ที่เราแจ้งไว้ในเล่มได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะสะดวกช่องทางไหนก็สามารถนะส่งคะแนนโหวตได้ที่ช่องทางนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะง่ายๆแบบนี้ศิลปินที่ฉันชื่นชอบก็จะได้รับคะแนนในการโหวตแล้วก็ได้รับรางวัลไปนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อเลยละกันค่ะว่ามีรางวัลสาขาอะไรกันบ้างรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลเอาใจสำหรับคนที่เป็นคอลูกทุ่งเลยละกันนะคะก็คือรางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งนั่นเองค่ะคะแนนโหวตแรกนะคะก็คือรหัสแรกก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม จี หนึ่ง นะคะ New Country ใครชอบวงนี้โหวตเลยนะคะถัดมาเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เอ็ม จี สอง ค่ะก็คือน้องมีนตาอินทิราค่ะ
ค่ะ
เอ็ม จี สาม ค่ะก็คือคุณมนแคนแก่นคูณค่ะเอ็ม
อื
พีสี่
ม
ก็คือคุณลำเพลินวงศกรนะคะ เอ็ม พี ห้า น้องแอนอรดีค่ะ
แค่นั้นไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะมา เอ็ม จี หก กันต่อเลยคุณตรีชัยนรงค์ค่ะ
ค่ะ
เอ็มจี
อืม
เจ็ด ค่ะน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ค่ะ
เอ็ม จี แปด ค่ะน้องไรอันกาดบัณฑิตนั่นเองค่ะเอ็ม
อ่า
จีเก้า นะคุณผู้ชมน้องนุกธนดลค่ะและ
ค่ะ
เอ็ม จี สิบ ค่ะน้องเบียบพร้อมพงษ์นั่นเองค่ะโอ้โห
แต่ละคน
แต่ละหมวด
ใช่
แต่ละรหัสนี่คือแบบขับเคี่ยวมากๆ
นะคะ ใช่ค่ะนะคะย้ำนะกดโหวตหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะเท่ากับหนึ่งคะแนนนะคะโหวตมาเยอะๆเลยค่ะพิมพ์รหัสศิลปินที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ สี่หกแปดเก้าเก้าแปดแปด นั่นเองนะคะอ่าส่งโหวตตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะฮะกับรางวัลค่ะซีรีส์แห่งปีขวัญใจมหาชนต้องบอกว่าในปีนี้และปีที่ผ่านมาเนี่ยนะซีรีส์แต่ละเรื่องดังไกลไประดับโลกเรียบร้อยแล้วด้วยต่างประเทศค่ะเขาเรียกว่าแฟนๆต่างประเทศเนี่ยแฟนอินเตอร์รักมากสำหรับซีรีส์หลายๆเรื่องนะสิบเรื่องที่ถูกเข้าชิงนะสำหรับสาขาซีรีส์แห่งปีขวัญใจมหาชนค่ะหมวด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม ไอ หนึ่ง นะคุณผู้ชม เอ็ม ไอ หนึ่งนี่คือกลรักรุ่นพี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ โอ้โห
เอ็ม ไอ สอง ค่ะ Not me เขาไม่ใช่ผม
ค่ะ
เอ็ม ไอ สาม ค่ะ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะ
อืม
เอ็ม ไอ สี่ ค่ะ ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ค่ะ
เอ็ม ไอ ห้า แฟนผมเป็นประธานนักเรียนค่ะ
นี่เลย
มากันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ
ค่ะ
เอ็ม ไอ หก นะคุณผู้ชมนี่คือซีรีส์คาด
อืม
The Eclipse นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอ็ม ไอ เจ็ด กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไอหลงไหนนะคะ เอ็ม ไอ แปด ค่ะ พี่จะตีนะเนย เอ็ม ไอเก้า
อืม
ค่ะ เชือกป่าน และ เอ็ม ไอ สิบ ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศรักนั่นเองค่ะ
ค่ะ โอ้โหแต่ละรางวัลนะคะ แต่ละซีรีส์คุณผู้ชมชอบเรื่องไหนซีรีส์ไหนประทับใจอย่าพลาดรีบกดโหวตเลยนะคะ
อืม
พิมพ์รหัสค่ะ แล้วก็กดส่งมานะคะที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด นะคะหนึ่งโหวตเท่ากับ หนึ่ง คะแนน โหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะ จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนเลยค่ะอาทีนี้มาดูรางวัลถัดมาเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ไม่ควรพลาดเลย นั่นก็คือรางวัลดาราหญิงเจ้าบทบาทนี
ค่ะ โอ้โหขวัญใจมหาชน
้ ร้องไห้ก็ร้องจริงๆนะคะนางร้ายก็ร้ายจริงๆอ่ะมาดูเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เอ็ม เจ หนึ่ง นะคะ นั่นก็คือน้องเบนเรวิยานันท์นะคะ
เรวิยานันท์นะ
ถัดมาเลยค่ะ เอ็ม เจ สอง ค่ะ ก็คือน้องเปรี้ยวทัศนียาค่ะ
ค่ะ
ถัดมา เอ็ม เจ สาม ค่ะ น้องพิมพ์พิมพ์ประภาค่ะ เอ็ม เจ สี่ คุณคริสหอวังนะคะ และ เอ็ม เจ ห้า น้องแพทชยานิดนั่นเองค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอ็ม เจ หก ค่ะคุณดอกอ้อทุ่งทองค่ะ
ค่ะ อ่า
เอ็มเจ เจ็ด ค่ะน้องริชชี่อรเนตนะคะ
ค่ะ
เอ็ม เจ แปด ค่ะคุณเป้ยป่านวาด
อืม
เอ็ม เจ เก้า คุณโมมนชนกค่ะและ
ค่ะ
เอ็ม เจ สิบ คุณอุ๋มอาภาสิริค่ะ
โอ้โห แต่ละคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาราหญิงเจ้าบทบาทนะคะ สามารถที่จะรีบกดส่งได้เลยนะ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ค่ะ หนึ่งโหวตเท่ากับ หนึ่ง คะแนนนะคะพิมพ์รหัสและกดโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง
อืม
สิบ มิถุนายนเลยค่ะ
ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับหมวดสาขานะศิลปินเพลงสตริงแห่งปีขวัญใจมหาชนกันบ้างจะมีใครบ้างที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงนะเริ่มต้น
มาเลย ค่ะ อืม
เอ็ม เอส หนึ่ง นะคะนั่นคือคุณโจอี้ภูวสิทธิ์นั่นเองค่ะมา
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม เอส สอง เอ็มเอส
ค่ะ
สอง นะคะนั่นคือน้องไบรท์วชิรวิทย์นะคะ
อ่า ค่ะ
เอ็ม เอส สาม ค่ะน้องแอลลี่ค่ะ เอ็ม เอส สี่ นะคะนั่นคือโบกี้ไลออนค่ะและ
ค่ะ
เอ็ม เอส ห้า นะคะ Proxy นั่นเองค่ะมาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเอ็ม
ค่ะ
เอส หก กันบ้างนะ Playboy Plan นั่นเองค่ะ
อืม
เอ็ม เอสเจ็ด
ค่ะ
ค่ะน้องบิวกินพุทธิพงษ์นะคุณผู้ชม
ค่ะ
เอ็ม เอส แปด ค่ะน้องพีพีกิตนั่นเองค่ะ เอ็ม เอส เก้า นะคะน้องเจฟชาร์เตอร์นะคะและ เอ็ม เอส สิบ นั่นคือ โฟร์ อีฟ ค่ะ
นี่เลยค่ะ ศิลปินท่านไหนเป็นศิลปินเพลงสตริงที่คุณชื่นชอบ รีบกดโหวตเลยนะคะ พิมพ์รหัสแล้วกดมาที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด นะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งโหวตเท่ากับ หนึ่ง คะแนน โหวตเยอะๆนะคะ ศิลปินที่เราชื่นชอบจะได้รับรางวัลนั่นเอง โหวตวันนี้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนเลยค่ะอ่ะทีนี้
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหมวดสาขา
มาเลย
รางวัลดารานำชายเจ้าบทบาทแห่งปีขวัญใจมหาชนนะฮะหมวดนี้ขับเคี่ยวกันอย่างมากเพราะแต่ละคนเนี่ยรังสรรค์ผลงานฝีไม้ลายมือเชื่อดเฉือนกันมากๆเลยค่ะเริ่มต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม เค หนึ่ง นะคุณผู้ชมน้องบูมกิตก้องค่ะ
ค่ะ
เอ็ม เค สอง ค่ะน้องไบร์ทนรพัฒน์ค่ะ
โอ้
เอ็ม เค สาม ค่ะคุณปั้นจั่นปรมะค่ะ
ค่ะ
เอ็ม เค สี่ ค่ะคุณเคลลี่ธนพัฒน์ค่ะ เอ็ม เค ห้า ค่ะคุณมาวินทวีผลค่ะ
ค่ะและถัดมาเลยค่ะ เอ็ม เค หก นะคะคุณลีฐานัทค่ะ เอ็ม เค เจ็ด นะคะคุณนิวชัยพลนะคะเอ็ม
ชัยพล ค่ะ
เค แปด ค่ะน้องพลอยปฐมพงศ์ค่ะ เอ็ม เค เก้า คุณแซมยุรนันท์ส่วน เอ็ม เค สิบ ค่ะก็คือคุณกัปตันภูธเนศนั่นเองค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะพิมพ์รหัสแล้วกดโหวตมาที่เบอร์ด้านล่างนะ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนเลย
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหมวดสาขารางวัลนะฮะ
อืม ค่ะ
ดารานำหญิงแห่งปีขวัญใจมหาชนกันบ้าง
โอ้ ค่ะ
นี่โอ้โหขับเคี่ยวกันมากคุณ
<laughs>
ละครไทยแต่ละเรื่องเนี่ยนะเรียกว่าดารานักแสดงเจ้าบทบาททุกคนและโดยเฉพาะดารานักแสดงนำหญิงนักแสดงนำชายนี่คือถูกจับจ้องจับตามองมาโดยตลอดค่ะละครแต่ละเรื่องนี่เรตติ้งดีทุกเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ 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 อืม
มาดูค่ะว่ามีรหัสอะไรกันบ้างนะ
ค่ะ
เอ็ม แอล หนึ่ง ค่ะคุณผู้ชมนี่คือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ เอ็ม แอล สอง น้องธิสาวริธิสานะคะ
ค่ะ
เอ็ม แอล สาม คุณนุ่นวรนุชค่ะ เอ็ม แอล สี่ ค่ะคุณมิ้นชาริดาค่ะ
ค่ะ
และ เอ็ม แอล ห้า ค่ะน้องมุกดานรินทร์รักค่ะ
ค่ะ เอ็ม แอล หก นะคะคุณแซมมี่คาเวลค่ะ
ค่ะ
เอ็ม แอล เจ็ด ค่ะก็คือคุณยาย่าอุรัสยานะคะ เอ็ม แอล แปด ค่ะก็คือคุณปางกันณรันค่ะ
กนรันค่ะ
แล้วก็มี เอ็ม แอล เก้า นะคะคุณก้าวสุภัสรา เอ็ม แอล สิบ ค่ะก็คือพิงพลอยนะคะปภาวดีนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้กำลังใจนะฮะได้ที่เบอร์
ค่ะ
สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด นะคะหนึ่งโหวตเท่ากับหนึ่งคะแนนค่ะก็ต้องบอกว่าสามารถส่งคะแนนโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อืม ค่ะ
สิบ มิถุนายนค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะทีนี้มาดูรางวัลถัดมาค่ะเป็นรางวัลดารานำชายแห่งปีนะคะท่านแรกเลยละกันก็คือ
อืม
เอ็ม เอ็ม หนึ่ง รหัส เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะคะก็คือคุณฟิล์มธนพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
รหัส เอ็ม เอ็ม สอง นะคะก็คือคุณมาริโอเมาเลอร์รหัส เอ็ม เอ็ม สาม นะคะคุณต่อธนภพค่ะรหัส เอ็ม เอ็ม สี่ นะคะก็คือคุณณเดชน์คุกิมิยะและรหัส
ค่ะ
เอ็ม เอ็ม ห้า คือคุณเจมส์จิรายุค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ เอ็ม เอ็ม หก กันบ้างนะน้องนายณภัทรนั่นเองค่ะเอ็ม
ค่ะ
เอ็ม เจ็ด ค่ะน้องเข้มหัสวีค่ะ เอ็ม เอ็ม แปด ค่ะน้องไบร์ทวชิรวิทย์ค่ะ เอ็ม เอ็ม เก้า นะคะน้องยูโรยศวัฒน์ค่ะและ เอ็ม เอ็ม สิบ น้องวินเมธาวินค่ะ
ใช่ค่ะนะคะพิมพ์รหัสด้านล่างเนาะแล้วส่งมาที่ สี่หก แปด เก้า เก้า แปด แปด นะคะโหวตเลยนะตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ มิถุนายนนะคะ
น่า
ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะแต่ยังไม่หมดค่ะ
ใช่ค่ะไป ต่อเลยสาขาต่อไปนะนี่ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนละครแฟนซีรีส์นะฮะก็สามารถส่งกำลังใจมาให้กับพวกเขาพวกเธอรวมไปถึงทีมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะที่รังสรรค์ผลงานดีๆให้กับพวกเราได้รับชมกันตลอดหนึ่งปีเต็มๆค่ะละครแต่ละเรื่องนี่เรียกว่าคลองใจคนไทยนะฮะคุณผู้ชมรวมไปถึงแฟนอินเตอร์หลายๆคนก็ชื่นชอบและหลงรักละครไทยซีรีส์ไทยมาดูในหมวดสาขาละครยอดเยี่ยมแห่งปีขวัญใจมหาชนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะจะมีละครเรื่องไหนบ้างซีรีส์เรื่องไหนบ้างนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้เลย ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็ม เอ็น หนึ่งสามีชั่วคืนค่ะ
ค่ะ
เอ็ม เอ็น สอง ค่ะตายล่าเอ็ม
อ่า
เอ็น สาม
ค่ะ
ละครเรื่องคุณชาย เอ็ม เอ็น สี่ ละครเรื่องลายกินรีและเอ็ม
ค่ะ
เอ็น ห้า ค่ะนั่นคือละครเรื่องเสาห้า
และยังไม่หมดนะคะ เอ็ม เอ็น หก ค่ะนั่นก็คือเรื่องบ่วงวิมาราค่ะ เอ็ม เอ็น เจ็ด ค่ะก็คือเรื่องคือเธอนะคะ เอ็ม เอ็น แปด ค่ะก็คือ เอฟ โฟร์ Thailand ค่ะ เอ็ม เอ็น เก้า นะคะเรื่องสร้อยสบันงาและ เอ็ม เอ็น สิบ ค่ะเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะ
สามารถส่งกำลังใจมาได้ค่ะคุณผู้ชมที่ เอส เอ็ม เอส นะ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด
ค่ะ
หนึ่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะเท่ากับหนึ่งคะแนนโหวตนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็สามารถส่งคะแนนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ
อืมอ่ะมาอีกหนึ่งรางวัลค่ะถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือรางวัลมายามหาชนนั่นเองค่ะมาดูกันเลยค่ะรหัสแรกก็คือ เอ็ม โอ หนึ่ง นะคะนั่นก็คือคุณโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ เอ็ม โอ สอง ค่ะคุณเบลล่ารานีนะคะ เอ็ม โอ สาม ค่ะก็คือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ เอ็ม โอ สี่ อิงฟ้าวราหะค่ะ เอ็ม โอ ห้า นะคะนั่นก็คือคุณเข้มหัสวีค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอ็ม โอ หก กันบ้างนะฮะนั่นคือน้องมุกดานรินทร์รักนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอ็ม โอ เจ็ด ค่ะน้องใหม่ดาวิกา
ค่ะ
เอ็ม โอ แปด น้องมิวสุภสิทธิ์ค่ะเอ็ม
ค่ะ
โอ เก้า น้องกราฟคณาวุฒิค่ะและ เอ็ม โอ สิบ น้องนุนิวชวรินทร์นั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าหมวดสาขารางวัลนี้เนี่ย
โอ้โห ค่ะ
ขับเคี่ยวมากเพราะอะไรคุณผู้ชมรางวัลมายามหาชนขวัญใจมหาชนแห่งปีนะคะจะเป็นใครรักใครชอบใครเชียร์ใครสามารถส่ง
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาได้นะคุณผู้ชมที่เบอร์ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด อย่างที่บอกหนึ่งครั้งในการโหวตหนึ่งการโหวตค่ะเท่ากับหนึ่งคะแนนนั่นเองแต่เราไม่เออเราไม่จำกัดนะในเรื่องของการโหวตคุณจะรักใครชอบใครจะโหวตให้ใครหรือจะโหวตกี่ครั้งก็สามารถทำได้
ค่ะ อืม ค่ะ คือได้หมดเลยจะโหวตกี่ครั้งจะโหวตกี่สาขากี่รางวัลคือชอบท่านไหนคือโหวตเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะได้รับรางวัลอย่างที่เราชื่นชอบด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะโหวตตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็ยังมีช่องทางก็คือตรงหนังสือใช่ไหมแม่
อ่านี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะในนิตยสารของเรานะ
อ่า ค่ะ
mayatv นะคะนิตยสารของเราค่ะหน้าปกน้องฟลีนกับน้องเบกกี้นะคะก็ด้านในค่ะเราจะมีในส่วนของคูปองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล็กซี่ขออนุญาตนะเปิดในส่วนของคูปองให้กับทุกคนได้ดูนะคะว่าเราเนี่ยมีในส่วนของคูปองและสามารถตัดชิ้นส่วนคูปองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งคูปองนะคะเท่ากับสองโหวตห้า ห้าคูปองเท่ากับสิบโหวตนั่นเองแล้วก็สามารถตัดชิ้นส่วนมาได้ด้วยหรือถ้าใครอยากรู้ในเรื่องของหมวดรางวัลเนี่ยก็สามารถซื้อนิตยสารของเรานะคะแล้วก็ดูในส่วนของรหัสได้ด้วยรวมไปถึงในส่วนของช่องทางโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Facebook
อืม
สามารถเข้าไปตรวจสอบหรือว่าเข้าไปเช็คในส่วนของรหัสได้ที่ mayatv ค่ะรวมไปถึงในส่วนของ
ค่ะ
Facebook Fanpage mayahotnews ของเราด้วยแล้วในส่วนของ YouTube ค่ะ mayahotnews นะรวมไปถึง
ค่ะ
TikTok นะฮะอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะก็สามารถเข้าไปได้ด้วยเช่นกันค่ะเราจะอัปเดตเรื่องราวในส่วนของสาขารางวัลให้กับผู้ชมได้ชมด้วยแล้วก็หมวดใด
อืม ค่ะ
หมายเลขใดนะคะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกแพลตฟอร์มภายใต้ชื่อมายา mayahotnews ของเรานี่แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเรามีนัดกันที่งานนะคะ เตรียมตัวดีๆนะ แล้วก็รีบกดโหวตเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แต่ว่า
ย้ำวันอีกทีได้ไหมขอย้ำวัน
อ่ะได้ได้ได้
ยี่สิบสามมิถุนายน
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม กับงาน MAYATV Award สองพันยี่สิบสาม
อ่า
หรือที่เรียกสั้นๆว่ามายามหาชน เจอกันอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่
ค่ะ
ซี ดี ซี Crystal Design นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนจะลากันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดี บี ไนน์ การดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร เก้า ชนิดนั่นเองค่ะสมุนไพรปฏิบัติคนไทยอย่างเราๆนะคะเขาเรียกว่าสมุนไพรเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเราเองค่ะรวมไปถึงค่ะทุกการสั่งซื้อเราจะแถมในส่วนของกาแฟกระชายขาวและแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกด้วยนะคะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับแฟนรายการสะดุดคนดังของเราโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วย แอดไลน์แอดสั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลท์ค่ะ
นี่เลยค่ะ โปรดีๆมีมากมายคุณผู้ชมเข้าไปเลือกสรรกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ